สวัสดีค่ะพี่น้องมื้อนี้แม่ดาสิพามาเก็บผักอีหุ่มไปแกง อยู่สวนนี่แหละพี่น้องอยู่หัวบ้านนี่แหละเป็นน่ะ พาไปเบิ่ง นี่ นี่ต้นผักอีหุ่มพี่น้องมึงนี่ กำลังพ่อแกงเลย เป็นน่ะ หย่อยซ้ำสะ นี่ หัวข้างบ้าน พี่น้องอยู่ต่ำๆหนึ่ง นี่ กำลังพ่อแกงเลยหย่อยซ้ำสาเลยพุ่นน่ะ เออผักดก พุ่นน่ะ หย่อยซ้ำสะมาเก็บเอา ผักอีหุ่ม มึงเนี่ยกำลังบู๊ยลองพ่อแกงเลยมื้อนี้ มื้อนั้นน้อยๆ เก็บเอาพนักงานเก็บพุ่นน่ะ พนักพนักงานเก็บเป็น คุณหู อุ้ยหน่วยพ่อแกงเลยเนาะ หน่วยซ้ำสะ โอ้ยเอากล้วยหน่วยนั่นสุกเลยดินั่น เห็นบ่หน่วยต้นต้นมันเหลืองแล้ว
ปั๊มก่อนค่ะ
ปั๊มเลยพุ่นน่ะ เห็นบ่ เห็นบ่สุกแล้วเห็นบ่น่ะ สองหน่วยเออมันสิล่มใส่บ่มีผู้ใดมาจับให้ติ เฮ้ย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  สุกแล้วเห็นบ่สองหน่วยเลย อืม โอ้ยดกคักดกแหน่เบิ่ง โอ้ยทางเทิงจังได้สิเอาได้ล่ะคืองามแท้ ติ งามงามดกดกคักดกแหน่มึง
อยู่ล่างนี่ก็พอละมั้ง
อู้ พออยู่แต่ว่างมึงเนี่ยคือสิเป็นตาอยากได้ถึงเทิงกำลังพอดีเลยดิ
พอดีคือกันหมด
พุ่นน่ะ บักลิ้นไม้ก็แก่ไว้ตัวล่ะ ใหญ่ไว้ขนาดเลยพุ่น โอ้ย บักลิ้นไม้ดกคักดกแน่ บักลิ้นไม้ก็อยู่ในบ้านในหัวนี่ เอาไม้ต้อยดีกว่า เอาไม้ไปต้อยเอา ฮะกล้วย
เดี๋ยวทำไมมาซอยก็มันหมดแล้วเนาะ
นั่นน่ะ เออก็บอกว่าเอาข้างเอามาทั้งเทิง นั่นน่ะกล้วยสุกคาเคีย
หาเอ้ยของ ของตัวนั่น
ไป
พ่อแกง
เออเออเออสุกคาเคีย ในหัวในสวน อืมมึง ผักอีหุ่ม หน่อยซ้ำสะ พุ่นน่ะมันอยู่สูงต้อยเอาพี่น้องพุ่นน่ะ แม่ดาวใหม่มาหมิ่นละขาวอักละเอเพียล้น หมิ่นไว้ละสิเก็บเอากันมัน เบิ่ง มันสูงสูงมีแต่หน่วยงามๆเอาใหม่หมิ่นเอา พุ่นน่ะ พุ่นน่ะ หน่วยงามงามเลยแกงเข้าไปบัดน่ะ ผักอีหุ่มก็อยู่หัว ปลาดุกกระทกเอาอยู่สา โคกหนองนา
กล้วยก็อยู่สวนติ
แซ่บกล้วยก็อยู่สวน สิแกงสู้กินแซ่บๆเด้อพี่น้องเด้อ อืมแกงหน่อไม้สดๆใส่น้ำยานางข้นๆแล้วก็เห็ด แล้วก็ยอดยานางแซ่บคักแซ่บแน่ โอ้หิวข้าวกินข้าวกับน้ำปลาร้าจ้ำน้อยจ้ำหน่อยๆลูกมันเผ็ดเอ้ยมันเค็มเกิน
มันไม่
ไม่เค็มแน่
อืม
จ้ำน้อยๆ
เอาแต่หน้า
ติดมือก็บีบเหมือนพี่ไอ้ได้ไหมไม่จับหน่อยๆแล้วก็กินนั่น จับน้ำปลา
อ้าว